ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตถามความรู้สึกที่เมื่อสักครู่ได้ดูคลิปตัวเองเมื่อ3ปีก่อนนะฮะจังหวะที่ พูดในสภาแล้วก็โอ้โหคือมารุมมาตุ้มไปหมดเลยฮะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือตอนรู้สึกตอนนั้นก็คือตั้งใจจะแค่บอกลาประธานสั้นๆนะครับจริงๆถ้านับเวลาพูดก็ไม่น่าจะเกิน1นาทีนะครับก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นทางสสฝ่ายรัฐบาลจึงรู้สึกว่า
ครับ
อนุญาตให้พูดไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่านั่นก็จบไปแล้วนะก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้รู้สึก ติดใจ อะไรกับทางผู้ที่ลุกขึ้นมาประท้วงนะครับ
ครับ แล้ววันนี้เอาความรู้สึกวันนี้บ้างวันนี้พอเห็นเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเรามองภาพตัวเองแล้วก็ภาพเพื่อนๆนักการเมืองทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลยังไงบ้างฮะ
ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากกับเหตุการณ์วันนั้นนะครับเพราะผมเรียนให้ทราบหลายครั้งแล้วว่าการตัดสินใจมาทำงานการเมืองนะครับไม่ได้ต้องการ
อืม
สถานะหรือยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆนะครับดังนั้นถึงแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิ์ก็ยังเดินหน้า
ครับ อืม
ทำงานการเมืองเพื่อที่จะสร้างสังคมไทยอย่างที่เราปรารถนาอยากจะเห็น นะครับดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเหตุการณ์เขาเรียกอะไรไม่ได้รู้สึก
ครับ
เจ็บปวดหรือเศร้าหมองนะครับกับเหตุการณ์วันนั้น
ครับแต่จริงๆบางคนเนี่ยอย่างฝั่งที่เชียร์คุณธนาธรเอาอย่างนี้แล้วกันนะเริ่มจากฝั่งเชียร์ก่อนฝั่งเชียร์เขาก็เสียดายแทนนะฮะว่าโอ้โหอุตส่าห์ได้เข้ามาในสภาทั้งทีได้เป็นสสทั้งทียังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะต้องไปซะแล้วอย่างเงี้ยฮะในวันนั้นนะบางคนก็เสียดายอย่างเงี้ยฮะทุกวันนี้ยังมีคนเสียดายอยู่เลยฮะ
ครับ ก็คือผมเรียนอย่างนี้จริงๆการยุบพรรคมันก็มีข้อดีเนาะมันมีข้อดีในแง่ที่ว่ามันทำให้พรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับการพิสูจน์นะครับได้รับการพิสูจน์ว่าไม่มีธนาธรไม่มีปิยบุตรไม่มีพันธิกา
อืม ครับ
พรรคก็เดินหน้าไปได้อย่างเข้มแข็งอย่างแน่วแน่แล้วก็อย่างยั่งยืนนะครับวันนี้เราเห็นดาวดวงใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยแล้วก็เห็นสมาชิกพรรคเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลที่
อืม ครับ อืม
consolidate หรือว่าที่เกาะกลุ่มกันยึดมั่นในแนวทางยึดมั่นในเส้นทางที่ตกผลึกมากกว่า
ครับ
มีความชัดเจนในทิศทางมากกว่าขึ้นเยอะเลยนะครับดังนั้นถ้าถามว่าการที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบมีข้อดีไหมก็มีข้อดีนะครับผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่ก็คือข้อดีของการถูกยุบพรรคนะครับสำหรับประชาชนที่ให้กำลังอกให้กำลังใจแล้วรอคอยการกลับมาของผมผมเรียนแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าบ้านเมืองมันเดินไปถูกทิศถูกทางแล้วนะครับเราสามารถแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราพูดเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทัพอะไรถ้าทำสำเร็จแล้วเนี่ยประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีผมในการเมืองหรอกครับ
อืม อืม ครับ
เรามีคนเก่งมีความรู้ความสามารถอีกเยอะเลย
อืม
สิ่งที่เราอยากจะสร้างก็คือโครงสร้างทางการเมืองที่เปิดที่อนุญาตให้คนเก่งเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อผลักดันประเทศไปข้างหน้าได้นะครับดังนั้นถ้ามันครบกำหนดแล้วและประเทศไทยมันเดินไปถูกทิศถูกทางแล้วผมก็ไม่มีความจำเป็นทางการเมืองนะครับผมก็ขออนุญาตเอาเวลาในหลังจากนั้นนะครับใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอาจจะวางมือทางการเมืองใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับใช้เวลาอาจจะไปสอนตามมหาลัยอาจจะกลับไปทำธุรกิจยังมีหนังสืออีกหลายเล่มที่อยากจะอ่านยังมีภูเขาหลายลูกที่อยากจะปีนยังมีเส้นทางอีกหลายเส้นทางที่อยากจะเดินนะครับแต่ถ้าเกิดถึงวันนั้นแล้วประเทศไทยยัง
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ไม่เป็นประชาธิปไตยยังอยู่ภายใต้ อำนาจของ กองทัพ ถ้าประเทศไทยยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปจากเดิมไปในทิศทางที่ถูกต้องถ้าจำเป็นต้องกลับมาทำงานการเมืองก็ไม่เคยปฏิเสธบทบาทนั้นนะครับ
ครับครับ
แต่ อย่าให้ถึงอย่างนั้นเลยครับเพราะหมายความว่าเราจะเสียเวลาไป8 ปีนะครับ
<laughs> จริงๆขออนุญาตย้อนอดีตอีกหนึ่งคำถามแล้วกันเมื่อกี้คุณธนาธรเนี่ยมองในแง่ดีของการถูกยุบพรรคไปแล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยเขามองในแง่ แหมจะบอกแง่ร้ายก็ไม่เชิงแต่ว่าเขามองว่าณวันนั้นเนี่ย เราน่าจะพอรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นกับพรรคถ้าพูดตามตรงก็คือพรรคฝั่งคุณทักษิณเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะการยุบพรรคการตัดสิทธิทางการเมืองก็ดีต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเอ๊ะทำไมเราประมาทไปหรือเปล่าบางคนถามอย่างนี้นะฮะว่าเอาตัว top เนี่ยมาเป็นกรรมการบริหารพรรค พอโดนยุบพรรคปุ๊บก็เลยไปกันหมดเลยทีนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะบางคนบอกเอ๊ะเราพลาดหรือเราลืมอะไรไปหรือเปล่านะตอนนั้น
จริงๆเรื่องนี้คุยกันเยอะนะครับในช่วงตั้งพรรคนะครับแล้วเราก็ตัดสินใจกันว่าต้องลงเป็นหัวหน้าพรรคต้องลงเป็นกรรมการบริหารพรรคตัวจริงกันนี่แหละ
อืม
เพื่อแสดงความจริงใจกับประชาชนว่าเราของจริงว่าเราตั้งใจมาแน่ นะครับเราไม่อยากจะ
ครับ
เรียกอะไรนะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนึ่งกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคเป็นคนหนึ่งเนี่ยผมว่า
อืม
วันอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจของเราในวันนั้นความตั้งใจของเราในวันนั้นก็คือการที่ เราแสดงตนอย่างเปิดเผย นะครับจะเห็นได้ว่าพรรคอนาคตใหม่ มีมติในวันนั้นว่าส่งผมเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวด้วยซ้ำไปนะครับก็คือต้องการทำให้มันเกิดความชัดเจนทำให้เกิดความโปร่งใสตรงไปตรงมากับประชาชนมากที่สุดเราคิดว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าถึงแม้ว่าเราจะมีการประเมินความเสี่ยงว่า
ครับ
จุดยืนทางการเมืองของพรรคอาจจะทำให้พรรคถูกยุบได้
ครับ
วันนั้นถามกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ในวันนั้นทุกคนก็พร้อมที่จะรับผลกระทบขอให้ได้เดินในเส้นทางที่เราตัดสินใจ ย้อนหลังกลับไปถ้าต้องกลับไปว่าจะเอาตัวเองเป็นกรรมการบริหารพรรคไหมในวันนั้นก็ยังตัดสินใจแบบเดิมครับ 17 ปีนี้มีปีไหนที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอ่อนแรงเท่านี้มีไหมครับ ไม่มีวันที่เขาอ่อนแอมีโอกาสที่จะทำเรื่องยากๆให้เป็นจริงได้ในประเทศไทย วาระที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้มาก่อน กลับอยู่แค่เอื้อม ไม่ว่าจะเป็นสุราก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับ ไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียม สภา66ผ่านแน่นอน
ขอ10เสียงจากบ้านท่านหรอก ถ้าบ้านท่านมี10เสียง เราขอ20เสียงเลยครับ ไปหามาให้ด้วยอีก10เสียง ไม่งั้นชนะไม่ได้ครับ คุยกับเพื่อนข้างบ้านให้ด้วย คุยกับคนในชุมชนให้ด้วย คุยกับคนในตลาดให้หน่อย คุยกับคนในที่ทำงานให้หน่อย ถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราทำได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จริง
นี่คือชั่วโมงแห่งความเป็นไปได้ ไม่ใช่เวลาที่คนไทยจะต้องเจียมเนื้อเจียมตัว แต่เป็นเวลาที่พวกเราประชาชน กล้าปักธงให้ไกล ฝันถึงประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ฝันถึงความเท่าเทียมเป็นธรรมในสังคมไทย กล้าคิดกล้าฝันไปกับพวกเรา นี่คือโมงยามของความทะเยอทะยาน ขอโอกาสพรรคก้าวไกล ขอโอกาสพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี
เราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกัน และเราจะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง